ดาวพระพฤหัสเปรียบเสมือนตัวแทนของความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งดีๆ เมื่อดาวพระพฤหัสนั้นโคจรไปเรือนใดไปที่ใดก็จะมักนำพาสิ่งดีๆประโยชน์ดีๆไปให้กับช่องตำแหน่งนั้นของแต่ละลัคนาราศีด้วย ในช่วงจังหวะที่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพระพฤหัสกำลังจะย้ายเรือนจากลัคนาราศีมังกรไปอยู่ในเรือนของราศีกุม ในแต่ละเรื่องราวของแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องดีๆให้กับทุกๆลัคนาราศีเสมอ มีเพียงส่วนน้อยที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบ ดังนั้นใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจ เตรียมตัวยิ้มรับแล้วก็ลุกขึ้นสู้ได้ในครั้งที่พระพฤหัสนั้นเดินขึ้นมาในเรือนนี้เลยครับ เมื่อได้รับประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วย ขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีตุล มีดาวพระพฤหัสเป็นเจ้าเรือนของภพสหัชชะเป็นภพอริของเรือนชะตา เพราะฉะนั้นนะครับ ดาวพระพฤหัสในภพสหัชชะเนี่ย ความหมายเดิมความหมายที่ดีๆติดตัวของชาวลัคนาราศีตุลคือว่ามักจะมีเพื่อน หรือมีวงสังคม มีญาติพี่น้องที่มีความรู้ดี มีการศึกษาดี สามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้นะ ไม่ใช่มาสั่งสอนอย่างเดียว มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย เพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลเองก็เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีปัญญาความรู้มาก เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงเดิมแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนดี มิตรดี สภาพแวดล้อมสังคมดีนะ ชะตาชีวิตในลักษณะแบบนี้ แต่ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นโคจรย้ายมาร่วมเรือนกันกับดาวพระเสาร์ในภพพันธุเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นดาวรอยดาวจรในช่วงปัจจุบันนั้น ทำให้ว่าชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีปัญหามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นภายในองค์กร ต่างฝ่ายต่างมุ่งหวังผลประโยชน์เข้าตัวนะ การช่วยเหลือเกื้อกูลแบบเดิมๆแบบดีๆตามหลักพื้นดวงของลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะบกพร่องลงไป ทีนี้พอดาวพระพฤหัสย้ายเรือนในครั้งนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเรื่อยไปจนถึงประมาณเดือนกันยายนนั้นนะครับ ดาวพระพฤหัสจะย้ายเรือนไปอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะก็มีความหมายว่าการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นนะครับใครที่เคยมีปัญหากับเพื่อนฝูงภายในองค์กรมีความขัดแย้งกันมีแต่เรื่องที่ต่างฝ่ายต่างหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวก็จะเริ่มที่จะสมัครสมานสามัคคีกันดียิ่งขึ้น เพื่อนนะครับในวงสังคมสังคมเรานั้น ที่เคยแข่งแย่งชิงดีกันก็จะมาร่วมมือกันนับว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับของมิตรภาพและความสัมพันธ์ต่างๆที่ดีกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีตุล มิตรที่ไม่ดีมิตรที่เห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะถูกโยนทิ้งไปแล้วนะเรียกได้ว่าจะเหลือแต่มิตรดีๆคนดีๆสังคมดีๆกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในราศีมังกรเนี่ยในภพพันธุ ลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะต่อเติมซ่อมแซม สิ่งที่ไม่ดีก็คือบ้านที่มันผุพังรถที่มันเสียหายกลับมาซ่อมเดี๋ยวพอดาวพระพฤหัสย้ายเรือนนะก็คือช่วงยี่สิบเก้ามีนานี้หลายๆอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางนะบ้านนี่ก็จะบางคนไม่มีรั้วกลับกลายเป็นมีรั้วบ้านมีรั้วรอบขอบชิดนะครับมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าเก่าก่อนนะนั่นแสดงว่าการที่พระพฤหัสจะย้ายเรือนไปแล้วเนี่ยนะก็ทำให้ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ สร้างบ้านแล้วประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าทำให้ความมั่นคงฐานความมั่นคงของชีวิตนั้น ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นอย่างบางคนแบบอยากมีรถไงครับก็มีเกณฑ์ดีมีโอกาสดีที่จะมีได้ด้วย ตุลที่เคยมีความขัดแย้งกับเพื่อนกับวงสังคมต่างๆนะครับพอให้อภัยกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีเกณฑ์ดีที่จะกลับมาตั้งต้นกันได้ใหม่ ทีนี้ถ้าพูดถึงคนที่ มีหน้าที่การงานดีก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะต้อนรับหรือว่ารับสมัครพนักงานแล้วได้พนักงานที่ครั้งเนี้ยมีคุณภาพดีมีทั้งความอดทนที่ดีมีทั้งปัญญามีสติปัญญา ในการแก้ไขปัญหาต่างๆมาเกื้อหนุนดวงชะตาสามารถมาช่วยให้ชาว ลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับ สามารถเคลียร์งานหรือปัญหาอะไรที่มันทำไม่ได้ทำไม่ออกเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะบริวารทั้งบริวารใหม่บริวารเดิมเนี่ยนะ มาช่วยเหลือแล้วก็สามารถเคลียร์ปัญหา คลี่คลายปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นไว้เนี่ยคาราคาซังแก้ไขให้หมดจดได้ ทีนี้นะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยยังมีความหมายในเรื่องของการสื่อสารได้ด้วยนะการสื่อสารในครั้งนี้เฉพาะลัคนาราศีตุลนะครับ เวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลัคนาราศีตุลเข้าไปเจรจาเลยนะครับ ผลของการเจรจาโดยใช้ปัญญาของลัคนาราศีตุลเนี่ยปัญญาลึกๆเลยนะเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหาข้อมูลเฉพาะทางเข้าไป ยังไงก็ชนะไปซะทั้งหมด พระพฤหัสย้ายเรือนในครั้งนี้นะครับ จึงเป็นช่วงเข้าลุยแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเจรจา ด้วยการหาสังคมหาเพื่อนนะครับ มาร่วมช่วยเหลือ ปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไขได้โดยง่าย ดังนั้นในเรื่องของอาการทำงานเป็นทีมนะยังคงดีอยู่ แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงว่าทีมเก่าถ้ามันไม่ดีเราก็โละทิ้งไปแล้วนำทีมใหม่นะครับ กลับเข้ามาสร้างทีมใหม่ขึ้นมาได้ เป็นทีมที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี อันนี้ก็หมายถึงว่ากลุ่มที่เคยมีหุ้นส่วนแล้วอยู่ดีๆหุ้นส่วนนั้นเกิดพลิกแพลงนะ เกิดดัดแปลง เกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ทำให้ว่าต้อง ยุบทีมนะครับ ยุบหุ้นส่วนออกไป ดวงในลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถมีเกณฑ์ที่จะ มีบริวารดี มีหุ้นส่วนที่ดีกลับเข้ามาอีกครั้งแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ มฤตยูยังคงอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับ ปัตตนิที่แปลว่าหุ้นส่วนผู้ร่วมงานผู้ร่วมกระทำงานด้วยกันเนี่ย ยังมีอิทธิพลในแง่ลบให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีตุลอยู่ จะทำอะไรต้องเข้าไปลุยเองอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ว่าจะปล่อยมือให้หุ้นส่วนทำได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่บอกว่ามีเกณฑ์ดีที่จะได้รับหุ้นดีๆ หุ้นส่วนดีๆเข้ามานะครับ แต่เราต้องเข้าไปลุยด้วยตัวเองอยู่ดี แม้ในเรื่องของบริวารก็เช่นเดียวกันนะครับ ดาวพระพฤหัสส่งผลดีในเรื่องของ บริวารและได้บริวารดีได้คนดีๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล แต่เราก็ต้องเข้าไปร่วมลุยอีกเช่นเดียวกัน ก็คือว่ายังไม่สามารถไว้วางใจใครได้ ยังต้องเข้าไปลุยอยู่ แต่แค่ว่ามุมดาวอ่ะมันดีขึ้น มีโอกาสเปิดช่องให้พบคนดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตได้มากขึ้น แต่อีกเรือนหนึ่งนะครับ ดาวพระพฤหัสมาจากในเรือนของอริวินาศนะ อริวินาศนะเนี่ยเข้ามาสู่ในเรือนของปุตตะเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีตุลนะครับ ยังคงจะต้อง ระวังในเรื่องของสุขภาพ เวลาเดินทางไปยังสถานที่ไม่คุ้นเคย ยังเดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งไว้วางใจสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ เพราะมีเกณฑ์ทำให้เกิดความเจ็บป่วยกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของตัวลัคนาราศีตุลเองได้ บางครั้งมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศแบบนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง แม้จะมีวัคซีนต่างๆ วัคซีนโควิดเข้ามาแล้วนะครับ ลัคนาราศีตุลยังเป็นอีกหนึ่งในลัคนาที่จะต้องระมัดระวังการติดเชื้อนะครับ ที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศสภาพแวดล้อม หรือคนโดยรอบข้างนะครับ ที่มีอิทธิพลถึงตัวได้อยู่ แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ตรงว่าเป็นกรณีของ แดนไกลเตรียมติดต่อแบบแดนไกลเข้ามานะครับหรือว่าต่างประเทศเข้ามาจะเป็นไปในอารมณ์ลักษณะแบบนี้ ว่าดาวพระพฤหัสที่โคจรมาในช่วงจังหวะที่ย้ายเรือนนี้นะครับ เป็นผลในเรื่องของการกันไว้ดีกว่าแก้ พระพฤหัสเนี่ยนะครับมาให้คุณให้คุณในเรื่องว่าสมมติเดินทางไปที่ใดก็ต้องระมัดระวัง เพศภัยโรคภัยไข้เจ็บก็เตรียมยาเอาไว้แบบนี้เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปปรึกษาแพทย์นะจะได้รักษาหายรักษาทันแถมยังช่วยในเรื่องของการ พบเจอบริวาร ดีเข้ามาช่วยเหลือ พบเจอเพื่อนร่วมวิจัยเพื่อนร่วมลุย เชิงลึกเนี่ยมาช่วยเหลืออันนี้คือข้อดีของพระรหัสแต่ว่าดาวองค์รวมนะของลัคนาราศีตุลเนี่ยโดนตัวมฤตยูทำร้ายอยู่นะครับรวมถึงเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยโดนพระเสาร์ มีผลกระทบในระยะยาวๆอยู่นะครับอันนี้ก็แยกดาวให้ว่าถ้ามีเรื่องดีเนี่ยเรื่องดีก็จะมาจากดาวพระพฤหัสแต่ส่วนเรื่องตึงๆอื่นๆหรือว่าเรื่องในแง่ลบเนี่ยมาจากมฤตยูราหูแล้วก็ดาวเสาร์ที่ยังมีผลกระทบในเรือนชะตาในบางช่วงบางตอนอยู่นั่นเอง จึงยังต้องอาศัยในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับคนโดยรอบเพื่อที่จะ ให้มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรือนชะตาของลัคนาราศีตุลอยู่ไม่ว่ามิตรสัมพันธ์ระหว่างแผนกมิตรสัมพันธ์ระหว่างบริษัทต่อบริษัทในเป็นไปในลักษณะแบบนี้จะลุยเดี่ยวลุยด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังเดิมที่เคยผ่านมานั้นอาจจะต้องระมัดระวังหน่อย ถึงถ้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะบางครั้งเนี่ย มีใครเข้ามาใหม่อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยสกรีนนิดนึงนะครับให้พี่น้องช่วย ดูนิดนึงจะได้พบเจอเจอคนดีๆเข้ามาในดวงชะตาชีวิตครับ ความพร้อมไม่มีในโลกแต่ถ้าใจพร้อมอุปสรรคก็แค่ทางผ่าน คำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีทำอะไรก็มีแต่ความเจริญประสบความสำเร็จร่มเย็นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ